สวัสดีครับ กลับมาพบกับ agate Optical อีกครั้งหนึ่งสำหรับ EP นี้ผมก็คงจะพูดเรื่องที่ยังไม่ได้พูดและคงค้างเอาไว้นั่นก็คือ ในกรณีที่ VA หรือการมองเห็นของเขาอะเมื่อเราใส่ค่าสายตาแก้ให้เขาไปแล้ว แล้วชัดสุดๆเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันจะมีวิธีไหนบ้างในการเช็ค สำหรับวิธีการนี้จะเหมาะสำหรับกรณีที่เราวัดตา แก้ค่าสายตาของเขานะได้ MPBVA หมายความว่าได้ค่าสายตาที่ดีที่สุดของแต่ละค่าของเขาไปแล้ว แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้แถวเดียวกัน คือมันต่างมากกว่า มันต่างกันเกิน2แถวเนาะ เช่น ตาข้างขวาเขาเห็นแถวนี้นะครับ ก็ไซส์ใหญ่แบบนี้ ตาข้างนึงก็เห็นเนี่ยแถวเล็กแบบนี้ก็ได้แค่นี้ ก็คือมันมี VA ต่างกัน แล้วก็จะใช้วิธีนี้ซึ่งผมใช้เรียกวิธีนี้ตามหนังสือเนาะ ก็เรียกว่า bichrome นะครับ bichrome subjective แล้วกัน โดยเงื่อนไขอยู่ที่ว่า VA สองข้างเขาจะต้องไม่เท่ากันด้วยนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ย้ำอีกรอบหนึ่ง วัดค่าสายตามองไกลอะไรให้เรียบร้อย ทั้งเอียงทั้งอะไรเรียบร้อยให้ดีที่สุดแต่ละข้างถึงจะใช้วิธีนี้ หลังจากเราใช้วิธีนี้เราก็เปิดตาสองข้างครับ แล้วก็ดู VA ที่ดีที่สุดที่เขาอ่านได้นะ บันทึกเอาไว้ สมมุติว่าเขาได้ VA 20/20 แล้วกันเนาะ เราก็จะเอาหมุดมาตั้งที่ 20/40 โอเคว่าอีกข้างหนึ่งเขา VA ไม่ถึงหรอก แต่ว่าทำตามนี้ก่อนเนาะ เราจะเปิดชาร์ตที่เป็น VA 20/40 เนาะ มันจะเป็นกราฟใหญ่ พอเปิดปุ๊บ คุณก็เปิดแดงเขียวแบ่งครึ่ง ปิ้ง ครับ มันก็จะเป็นชุดตัวอักษร3แถวเลย ของผมจะเป็น3แถวเนาะ แล้วก็แยกฝั่งแดงฝั่งเขียว หลังจากนั้นคุณก็ใช้ Prism Dissociate นะ ของผมผมจะใช้ข้างขวาเป็น base up 3 ข้างซ้ายเป็น base down 3 ใส่ให้เข้าไปทั้ง2ตา และเปิดชาร์ตที่อยู่ในกลุ่มของ 20/40 ขึ้นมานะครับ เปิดแยกฝั่งซ้ายขวาเป็นแดงเขียวด้วยนะสำคัญมากๆ หลังจากนั้นครับให้เขามองผ่าน Phoropter วิธีนี้เหมาะสำหรับ Phoropter เท่านั้นนะ เมื่อเขามองผ่านให้เขายืนยันว่าเขาเห็นชุดตัวอักษรแดงเขียวเนี่ยเป็นบนกับล่างก็คือภาพมันแยกออกเป็น2นะเขาเลยเห็นเป็น2ชิ้นเป็น2กรอบ พอเขาเห็นปุ๊บให้เราเริ่มที่ตาขวาก่อนครับ ตาขวาภาพที่เขาจะเกิดขึ้นก็คือภาพด้านล่างเนาะให้เขาสังเกตภาพด้านล่างครับ แดงเขียวที่ด้านล่างให้สังเกตว่าตัวอักษรเนี่ยฝั่งไหนมันดำเข้มกว่ากันหรือชัดกว่านะ โดยที่คุณบอกเขาว่าอย่าให้เขาสนใจเรื่องความสว่างเป็นอันขาดนะ ให้สนใจแค่ความเข้มของตัวอักษร ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าแดงชัดกว่า เราก็เพิ่มสั้น ไป 1 คลิก นะก็คือเพิ่มลบ25ไป1 step นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเขาบอกฮึมันเหมือนกันแล้ว ตั้งแต่ที่เรายังไม่ที่เราเปิดฟังก์ชันนี้เนาะแล้วให้เขามองแล้วมันเหมือนตอนแรกเลย เราจะต้องทดสอบโดยการใส่บวก25เข้าไปเนาะพอใส่บวก25เข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าเห็นแดงชัด เราก็จะ confirm ว่าอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นี้มันคือ ค่าสายตาที่ มัน balance ที่ตาข้างนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะว่าค่าสายตาเขาถูกต้องแล้วก็จะคลิกกลับไป สรุปง่ายๆว่า ถ้าเกิดเขาบอกว่ามันเหมือนกัน เราจะต้อง confirm โดยการใส่บวกเข้าไป25เพื่อให้มันเกิดเป็นฝั่งแดงชัดกว่าตัวอักษรในฝั่งแดงชัดกว่านะ ถ้าตัวอักษรในฝั่งแดงเขาชัดกว่าก็คือ เราก็เพิ่มกลับไปลบ25คือเราจะหยุดด้วยวิธีการนี้ก็ต่อเมื่อ มันมาจากแดงชัดกว่าไม่งงนะมันมาจากแดงชัดกว่านะแต่ในกรณีที่พอเราเปิดฟิลเตอร์นี้ใส่เขามองปุ๊บเขาบอกว่าฝั่งเขียวชัดกว่า ให้เราเพิ่มบวกให้เขาไป เนาะจนมันไปที่แดงอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะทำค่าจากแดงมาจนมันเท่ากันนะ กดย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเขาเห็นฝั่งแดงชัดกว่า ถ้าเห็นตัวอักษรในฝั่งแดงชัดกว่าเพิ่มสั้น25ถ้าเขาเห็นฝั่งเขียวชัดกว่า ใส่บวก25ไป1คลิกแต่ในกรณีที่เขาเห็นแล้วมันรู้สึกมันคล้ายๆกันเลยตั้งแต่แรก เราจะต้องทำการ confirm โดยการใส่บวก25เข้าไปให้มันกลายเป็น ตัวอักษรในฝั่งแดงชัดกว่าแล้วเป็นการ confirm ว่าเราไม่ได้จ่ายล้นจ่ายเกินเนาะ หลังจากนั้นคุณก็ไปทำ อีกข้างหนึ่งที่เป็นข้างซ้ายด้วยวิธีเดียวกันนั่นแหละโดยข้างซ้ายตอนนี้ผมใส่ base down 3มันก็ต้องเห็นตัวอักษรในชุดอักษรอยู่ที่ด้านบนนะเราก็มาเช็คแบบวิธีเมื่อกี้เลยที่ด้านบน เนาะอันนี้จะซับซ้อนนิดนึงนะครับอันนี้กรณีที่ VA ไม่เท่ากันเท่านั้นนะโดยที่เราจะต้อง ใช้ แถว VA 20/40 มาเป็นตัวตั้งนี่แหละแล้วถ้าเกิดว่า VA เขา ข้างหนึ่งมันไม่ถึง 20/40 ล่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งผมจะใช้วิธีเนี้ย ค่อนข้างจะ VA ข้างหนึ่งเขาจะดีอยู่แล้วเนาะมันก็เลยใช้วิธีนี้ค่อนข้างได้นะ แต่ในกรณีที่ VA เขาแย่กว่า 20/40 ทั้งสองข้างเลย หรือข้างหนึ่งมันแย่กว่า 20/40 เนี่ยอาจจะต้อง ขยับแถวไปที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ส่วนตาสองข้าง VA แย่กว่า 20/40 เนี่ยผมว่า เขาจะเสี่ยงอาจจะเป็นพยาธิสภาพอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้ไปหาจักษุนะไม่ใช่หน้าที่ของร้านแว่นก็ จบวิธีการเช็ค unequal binocular balance เพียงเท่านี้แหละแต่ว่าย้ำ กรณีที่เขาใส่ค่าสายตาต่างกันแล้วเขาชินกับ VA ที่ต่างกันแต่ค่าสายตาต่างกันเยอะๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะเพราะว่าเขาปรับตัวได้แล้ว เนาะไม่ต้องไปพยายามลดอะไรให้เป็นพิเศษแต่อันนี้คือวิธีที่ทำให้ แถวของเขามันเชื่อมโยงกันง่ายขึ้นนั่นเองเนาะก็จบเพียงเท่านี้แหละนะครับ